ค่ะช่วงนี้จะชวนคุยกับคุณเต้มงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ค่ะวันนี้เราจะเจาะเฉพาะเรื่องนโยบายเศรษฐกิจนะเราอยากจะรู้ว่าพรรคไทยศรีวิไลย์จะทำนโยบายเศรษฐกิจที่ประกาศไว้ให้เป็นจริงได้อย่างไรและผลลัพธ์ที่น่าจะเกิดขึ้นจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปสวัสดีพูดคุยกับคุณเต้กันเลยนะคะคุณเต้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะอยากให้คุณเต้สรุป นโยบายเศรษฐกิจของพรรคช่วยแจ้งแถลงไขมาโดยคร่าวๆโดยสรุปนะคะ
ก็เรียนพี่น้อง สื่อมวลชนที่ฟังทาง 90.5 FM นะครับ แล้วก็คือเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าผมจะอธิบายแบบไม่ไวมากนะฮะเพื่อทำให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจสภาวะเศรษฐกิจประเทศไทยปัจจุบันนะครับ พี่น้องประชาชนครับ คือณปัจจุบันเรามีหนี้สาธารณะเมื่อวันที่ 31 มีนาเนี่ย 2566 นะเรามี 10.8 ล้านล้านบาทด้วยกัน 10.8 ล้านล้านบาทด้วยกัน นะครับเรามีหนี้ที่เพิ่มขึ้นจากปี 57 เมื่อตอนสมัยคุณยิ่งลักษณ์ถูกยึดอำนาจไปเนี่ยมีเพิ่มขึ้นมา 5.2 ถึง 5.2 ถึง 5.3 ล้านล้านบาทด้วยกันนะครับ
ค่ะค่ะ
ณปัจจุบันเนี่ยหนี้ 10.8 ล้านล้านเนี่ยเป็น 63% ต่อ GDP นะครับ
อืม
ต่อ GDP นะครับ
อือ อันนี้คือหนี้สาธารณะนะคะ
หนี้สาธารณะแต่ผมอธิบายต่อว่าการมีหนี้สาธารณะได้เนี่ยเราต้องขายพันธบัตรรัฐบาลนั่นหมายความว่าเราต้องไปกู้เงินมาจากประชาชนกู้เงินมาจากสถาบันการเงินกู้เงินมาจากต่างประเทศนะครับซึ่งต้องเสียดอกเบี้ยตั้งแต่ร้อยละ
ค่ะ อือหือ ค่ะ
2.5 จนถึงร้อยละ 5 นะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันเราเสียดอกเบี้ยน่าจะประมาณเราร่วม
อือหือ
300,000 กว่าล้านบาทต่อปีด้วยกัน
อืมค่ะ
300,000 กว่าล้านบาทต่อปีณปัจจุบันเนี่ยเรามีรายรับ
อือหือ
น้อยกว่ารายจ่ายในแต่ละปีงบประมาณ
อืม
คือเรามีรายจ่ายงบประมาณปีละ 3.2 ล้านล้านบาทด้วยกัน เรามีรายรับอยู่ที่ประมาณการอยู่ที่ประมาณ 2.5 ล้านล้านบาทด้วยกันแสดงว่าปี 66 เนี่ย เราติดลบอยู่ประมาณ
อืม
700,000 ล้านถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
ในช่วงปี
อือหือ
65 เนี่ยเราติดลบประมาณ 800,000 ล้าน ปี 64 เนี่ยเราติดลบประมาณ
อืม
900,000 ล้านนะครับปี 63 เราติดลบประมาณ
อือหือ
1.0 ล้านล้านด้วยกัน ถ้าสภาพการเป็นแบบนี้ประเทศเราเจ๊งนะครับเพราะว่าแม้ ทางรัฐบาลเองจะอ้างว่าเรามีทุนสำรองระหว่างประเทศอยู่ที่สวิต ต้องเข้าใจว่าทุนสำรองระหว่างประเทศรวมทั้งทองคำเนี่ยเรามีการประมาณการแล้วประมาณอยู่ที่ประมาณ
อืม
8.6 ล้านล้านบาทด้วยกัน ซึ่ง
อืม
ทุนสำรองระหว่างประเทศมีค่าน้อยกว่าหนี้สาธารณะถึง 2.2 ล้านล้านแสดงว่าประเทศไทยเราติดลบแล้วถูกไหมครับ
อืม อือหือ
ซึ่ง เรายังไม่รวมหนี้ประชาชนที่มีถึง 15.0 ล้านล้าน นั่นคือหนี้ครัวเรือน
อันนี้คือที่ เรียกครัวเรือนนะคะโอเคโดยสรุปนะคะที่ฟังมาคือหนี้ครัวเรือนเราก็สูงหนี้สาธารณะเราก็อยู่ที่
หนี้ครัวเรือนครับผม
63% ของ GDP คืออาจจะยังไม่เต็มคืออาจจะไม่ได้เต็มเพดานแค่ทีเดียวแต่ว่าก็ถือว่าสูงจากที่คุณเต้พูดมานี่หมายความว่าเราเนี่ยมีรายจ่ายเยอะเนาะมีหนี้สินอะไรต่างมากมายแล้วก็จะนำไปสู่นโยบายอะไรของทางพรรคคะ
ใช่ครับ คือประเด็นสำคัญคือณตอนนี้เราแทบจะไม่สามารถกู้เงินได้เนื่องจากว่าต่างประเทศเนี่ยก็มีวิกฤตโควิดแล้วการเงินก็ไม่คล่องเหมือนเดิมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะกู้เงินได้เนี่ยถ้าเราไม่มีสิทธิประโยชน์อะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ชาวต่างชาติหรือนักลงทุนเนี่ยเขาก็ไม่กล้ามาลงทุนอย่างเช่น
อือหือ
ในช่วงปลายสมัยของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ย
อือหือ
ได้เสนอในการแก้กฎหมายในการถือครองที่ดิน
อือหือ
โดยใช้ระเบียบของกระทรวงมหาดไทยในการถือครองที่ดินของชาวต่างชาติและสิทธิประโยชน์ในประเทศไทยนั่นหมายความว่าแลกเงินลงทุนพันธบัตรรัฐบาล ต้องถือครองไม่น้อยกว่า3ปีเนี่ยไม่น้อยกว่า40ล้านบาทคุณจะได้สิทธิประโยชน์1ดอกเบี้ย2 สิทธิในการที่จะซื้อที่ดินภายในประเทศไทยทุกที่ได้40ล้านต่อ1ไร่
อืม อือหือ อืม
ซึ่งกฎหมายนี้เป็นกฎหมายขายชาติโดยถูกกฎหมายนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยผมเองในฐานะหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ได้ยื่นฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุด ฟ้องต่อศาลรัฐธรรมนูญและผู้ตรวจการแผ่นดินจนทำให้สถานการณ์เนี้ย เรื่องดังกล่าวเนี่ยเกิดกระแสสังคมต่อต้านจึงเป็นเหตุให้กฎหมายดังกล่าวถูกถอนออกจากครม.ไป
ตอนนี้ก็ ชะลอไปเรียบร้อยแล้วนะคะคุณเต้ค่ะค่ะโอเค
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
สถานการณ์เราเนี่ยเรากู้เงินไม่ได้นะครับผมจึงบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยเราต้องกู้เงินตามการขาดดุลงบประมาณไม่น้อยกว่า 700,000 ล้านต่อปี
อืม อืม อืม
ซึ่งรายได้ของเราเนี่ยที่มันลดลงไปเนื่องจากว่าการท่องเที่ยว2ปีครึ่งที่ผ่านมาเราแย่มากแค่เป็นศูนย์เลยนะฮะเป็นศูนย์
อืม อืม มันก็เกิดโควิดนะก็ไปกันทั่วโลกแหละ
เป็นศูนย์เป็นศูนย์แต่หมายความว่าถ้าไม่มีโควิด
อืม
สถานการณ์ในประเทศก็ไม่ใช่ว่าสู้ดีเพราะว่าในช่วงที่ไม่มีสถานการณ์โควิดเราก็กู้อยู่ประมาณ500,000 ล้านต่อปี
อืมค่ะ
พอโควิดเพิ่มเข้ามาปุ๊บก็เป็น700,000 ล้าน800,000 ล้านถูกไหมครับ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต่อให้ รัฐบาลบริหารปกติก็ยังต้องกู้หนี้ยืมสินอยู่ดีในทุกๆปีเพราะฉะนั้นการเป็นรัฐบาลในช่วงหลังจากนี้ไปเนี่ยถามว่าปัญหาภาระหนักไหมภาระหนักครับ
ใช่
เพราะว่าณปัจจุบันครับ
อืม
ผมเคยเสนอในการแก้ไขกฎหมายในการศึกษาความเป็นไปได้ในการเปิดคาสิโนในประเทศไทยตั้งแต่ปี
อ๋อ
62 ที่ไม่มีวิกฤตโควิด
อันนี้คือเรื่องกำลังจะบอกว่า เราจะต้องมีนโยบายหาเงินใช่เพราะว่าหลายคือหลายๆพรรคเขาก็มีนโยบายใช้เงินเยอะนะพรรคคุณเต้มีนโยบายใช้เงินไหมขอเรื่องใช้เงินก่อนแล้วเดี๋ยวมาช่วง
ก่อนจะมีนโยบายใช้เงิน
เรื่องของนโยบายหาเงิน
ก่อนจะมีนโยบายใช้เงินเราจำเป็นต้องมีนโยบายหาเงินก่อนครับ
อ่า อ่าหาเงินยังไงคะ
เพราะถ้าเราไม่ เพราะถ้าเราไม่หาเงินเนี่ยเราจะเอาเงินจากไหนมาดูแลประชาชนถูกไหมครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นหลักๆของนโยบายพรรคไทยศรีวิไลย์เนี่ย ในการที่จะหาเงินเข้าประเทศคือหนึ่ง คือเราต้องหาเงินจากสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือเรียกว่าเงินเทาที่เป็นส่วยในประเทศไทยที่ต้องยอมรับว่าส่วยนี้
อืม อืม อืม
พรรคการเมืองสสแล้วก็ตำรวจเนี่ยดูแลอยู่นะครับ ซึ่งส่วยที่พี่กำลังพูดดังกล่าวคือหนึ่งส่วยบ่อนมีสองประเภทคือบ่อนเล่นจริงกับเล่นออนไลน์นะครับที่เขาเก็บส่วยกันอยู่ปัจจุบันนี้
อืม อันนี้เรารู้กันแหละอันนี้เรารู้กันไปทั่วเลยค่ะ
สอง สองคือส่วยหวย สองคือส่วยหวยใต้ดินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สามคือส่วยซ่องโสเพณีนะครับ
อืม
แล้วก็ส่วยแรงงานต่างด้าวส่วยแรงไอสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกอย่าง
แล้วไง เออมีเออ มีหลัก
นะครับ
มีมากมายไล่กันไม่จบหรอกอ่ะก็เรียกว่า
ใช่ครับใช่ครับนี่เขาเรียกว่าเงินดำเงินดำนะครับแล้วก็
ค่ะ
คือสมมุติถ้าเราการท่องเที่ยวเนี่ยถ้าเรารอการท่องเที่ยวปี66เนี่ยจะประเมินประมาณ30ล้านคนแต่รายได้เราจะน้อยลงกว่าปี62ค่อนข้างเยอะปี62เรามีรายได้จากการท่องเที่ยวภายในประเทศต่างประเทศ
อืม
3.06 ล้านล้านแต่ถ้าภายในประเทศนอกประเทศในปี66น่าจะประเมินอยู่ที่ประมาณ
อืม
2.0 ล้านล้านยังน้อยกว่าประมาณ
อืมอืม
1.0 ล้านล้านด้วยกัน ซึ่งสถานการณ์มันจะดีขึ้นก็ต้องปี67
ค่ะ
68 69ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
รายได้การท่องเที่ยวของเราก็ทรุดไปจากเดิมเนี่ยน่าจะหายไปประมาณ 33% ในปี66จากปี 62เพราะฉะนั้นภาษีที่เราจะเก็บได้ก็น่าจะประมาณ
อืม อืม
200,000 กว่าล้านแค่นั้นถูกไหมครับ
อืมอืม
แต่มันก็ดีขึ้นกว่าตอนช่วงโควิดถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ปี67เนี่ยเราขาดดุลงบประมาณอาจจะน้อยลงเหลือประมาณ
อืม ดีขึ้นกว่า
500,000 ล้านนะครับ
อืม
แต่สิ่งสำคัญที่เราจะต้องช่วยเหลือพี่น้องทางประชาชนโดยภาพรวมเลยเพราะว่าเศรษฐกิจเรามีเครื่องยนต์4ประเภทด้วยกันคือ1 การลงทุนภาครัฐคืองบประมาณแผ่นดิน2การส่งออกนะครับ3การท่องเที่ยว4เศรษฐกิจฐานราก
อืม
ก็คือเศรษฐกิจฐานรากที่หมุนเวียนในพื้นฐานเพราะว่าคนรวยเนี่ยเจ้าสัวจะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อข้างล่างอยู่ได้ถูกไหมครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญคือตอนนี้ฐานรากไม่มีเงิน
อ่ะเดี๋ยวคุณเต้มาที่ประเด็นเรื่องของนโยบายหาเงินก่อนดีกว่า
รายจ่ายแพงค่าไฟแพง ครับผมคือหนึ่ง
เดี๋ยว คนฟังจะได้แบบคิดตามไปว่าเอ๊ะคุณเต้บอกว่าต้องหาเงินก่อนที่จะใช้เงิน
ถูกต้อง
สรุปก็คือ
หนึ่ง
เรื่องคาสิโนใช่ไหมเนี่ยจะเปิดคาสิโนใช่ไหม
เอาเรื่องแรกก่อน ออกพระราชกำหนดหวยบนดินก่อนนะครับ ออกพระราชกำหนดหวยบนดินเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันจะมีรายรับอยู่ประมาณ 900,000 กว่าล้านหากรายจ่ายจะอยู่ประมาณ
ค่ะ
170,000 ล้านเราจะเหลือรายรับอยู่ประมาณปีละ
อืม
750,000 ล้านเราเอามาทำนโยบายคนชรา 5,000 บาทต่อเดือน
อืมอืม
12 ล้าน1แสนคนนั่นคือเงินของ
อืม
ส่วยหวย ใต้ดินนะครับเอามาดูแลคนชรา12ล้าน1แสนคน
เดี๋ยวนะก็เรื่องของ เงินที่ได้จากการเอาหวยใต้ดินขึ้นมาบนดินใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อันนี้ อันนี้อันนี้บอกว่า
เอาไปดูแลคนชราเอาไปดูแลคนชรา
จะนำ เงินเนี้ยไม่ใช่คือจะไม่ได้เป็นเงินงบประมาณแผ่นดินจะไปดู คนชราอายุ60ขึ้นไปเนี่ยซึ่งตอนนี้เนี่ยมีอยู่ถึง ล่าสุดนะ 12 ล้าน 1แสนกว่าคนใช่ไหม
12 ล้าน 1 แสนคนครับ 12 ล้าน1 แสนคน
อ่า
ใช่ครับใช้ประมาณปีละประมาณ
ซึ่งถ้าเกิด
726,000 ล้านครับ
โอ้ใช่เยอะมากเลยนะคะจะทำได้ยังไง
ใช่ครับมันพอดีกันมันพอดีกัน
แล้วหาเงินได้เท่าไหร่หวยใต้ดินขึ้นบนดินนี้หาได้เท่าไหร่
หาได้ประมาณรายการแทงต่องวดประมาณ 40,000 ล้านครับ
40,000 ล้านเหรอ
การแทงต่องวด 40,000 ล้านครับเพราะว่าลองแยกย่อยเป็นตำบลตำบลละ5
อ๋อ
ล้าน
อืม
ตำบลละ5 ล้านประเทศไทยมี 7,266 ตำบลบวกกับกรุงเทพเทียบเท่า413ตำบล
อืมอืม
เท่ากับ 7,688 ตำบลคูณ6ละคูณ5 ล้านเข้าไปต่องวดแล้วพี่คูณแล้วอาจารย์คูณด้วย24
ค่ะ
งวด จะได้ 920,000 ล้านพอดี
อันนั้นพี่ไม่ได้ติดใจหรอกแต่ว่าบ้านเราเนี่ยเจ้าพ่อเจ้าแม่เยอะมากนะ
ก็ไม่ต้องสนใจคือถ้าเราคิดจะทำได้สิครับมันขึ้นอยู่กับการบังคับใช้กฎหมายกับคนที่เป็นหัวหน้ารัฐบาลจะต้องไม่ไปรับสินบนใต้โต๊ะหวยใต้ดิน
จะ จะทำได้ยังไงค่ะ อืม
แล้วก็
อืม
คือผมมีรายชื่อเจ้าหน้าที่รัฐ
มัน
ผู้ว่าในอำเภอนักการเมืองและสสที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวผูกพันกับหวยใต้ดินทั้งหมด
ค่ะ อ่าฮะ
นะฮะครับอันนั้นคือเรื่องแรกก่อนนะครับ
มันจริงๆมันเดี๋ยวนะมันต้องมีการแบบคือมันไม่ใช่เชิงแค่กฎหมายอย่างเดียวแต่ว่ามันในเชิงสังคมมันคือบ้านเราในระบบอุปถัมภ์เอยระบบ
มันเชิงอิทธิพลเชิงอิทธิพลเชิงอิทธิพล
อิทธิพลนะคะ
เชิงอิทธิพล
มันยากนะคุณเต้ที่คุณจะทำตรงนี้
คื อประเด็นสำคัญเนี่ยคือเราจะต้องแบ่งสัดส่วนรายได้อีกส่วนหนึ่งไปแบ่งให้ตำรวจผู้ว่าในอำเภอ แล้วก็พวกที่เป็นธุรกิจสีดำนั่นหมายความว่าก็คนที่เคยทำอยู่เนี่ยให้มาเป็นหุ้นส่วนกับกองสลากเป็นเปอร์เซ็นต์ไป
อืมค่ะ
นะครับ
<laughs> โอเค
อัน
อันนี้ก็คร่าวๆนะคือจะทำเรื่องนี้นะคะทำหวย
ครับผม
ใต้ดินเนี่ยขึ้นมาบนดินเพื่อจะนำเงินเนี่ยมาใช้จ่ายในการหนึ่งดูแล คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะ ทั้งหลาย
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
โอเค ต่อไปค่ะเรื่องอะไรต่อคะ
ครับ นโยบายที่สองคือนโยบายในการเปิดคาสิโนเนี่ยเราเปิด2ประเภทด้วยกันนะครับ คือคาสิโนแบบพื้นฐานคือคาสิโนที่แบบคนฐานะปกติเล่นได้นะครับณปัจจุบันเนี่ยผมเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรในฐานะรองประธานกรรมาธิการ
อืม
Entertainment Complex และคาสิโนเนี่ยผมเสนอไป6โซนนิ่งด้วยกัน
อืมอืม
โซนนิ่งใบอนุญาตละ 50,000 ล้าน6โซนนิ่งก็ประมาณ 300,000 ล้านต่อปี เป็นการประมูลนะฮะให้รัฐเปิดให้เอกชนมาลงทุนนะครับแล้วเราก็เก็บภาษีครึ่งหนึ่งนะครับเก็บภาษีครึ่งหนึ่งประเด็นคือถ้าเราเปิดเนี่ยบ่อนประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยลาวพม่ากัมพูชาเจ๊งหมดครับ
อืม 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 อืม
แล้วก็ลาวพม่ากัมพูชาเพราะส่วนใหญ่ลูกค้ามาจากคนไทยและคนจีนที่มาจากประเทศ
ทำไมคะทำไมคะ
มาเข้าเมืองไทยนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็บ่อนพวกนั้นก็จะไม่มีรายได้ก็จะเจ๊งหมดนะครับอีกส่วนหนึ่งคือบ่อนในประเทศเนี่ยการบังคับใช้กฎหมายบ่อนในประเทศกับบ่อนออนไลน์จะต้อง มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดคือห้ามเปิด
อืม
นะครับ
อืม
อีกส่วนหนึ่งคือบ่อนออนไลน์จะต้องแก้กฎหมายที่ทำให้สามารถเปิดปิด username domain name ได้อย่างรวดเร็วไม่จำเป็นต้องรอฟังคำพิพากษาศาลฎีกาให้แค่ชั้นพนักงานสอบสวนก็สามารถปิดเว็บไซต์ได้
อืม อืม อืม
อันนี้ก็จะเป็นการปิด
ถ้าเว็บไซต์อยู่ต่างประเทศปิดได้ด้วยเหรอคะ
อ๋อเราปิด domain name ภายในประเทศไงครับการมองเห็น
อ๋อ
เราปิดการมองเห็นครับ
อ่า
หมายความว่าคนในประเทศเนี่ยมันมองไม่เห็น
อืม
<laughs> มองไม่เห็นแม้กฎหมายต่างประเทศจะถูกก็ตาม
อืม เราที่ปิดโดเมนเนมภายในประเทศทำให้คนในประเทศเรามองไม่เห็น
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืม
และอีกส่วนหนึ่งที่เราจะทำเมื่อทำเปิดเป็นโซนนิ่งได้300,000
ค่ะ
ล้านต่อปีแล้วเนี่ยผมจะเอามาทำนโยบายคืออันนี้คือเราให้ชาวต่างชาติเล่นนะ
เดี๋ยวนะคือเรื่องของการทำคาสิโนเนี่ย มันจะทำยังไงไม่ให้เอฟเฟกต์กับสังคมไทยอะคะคือหมายความว่าเรื่องของศีลห้าทั้งหลายอะ
อ๋อคื อ เราให้ 95% เนี่ยให้คนต่างชาติเล่นครับ 95% ให้คนต่างชาติเล่น คนไทยจะเข้าได้ก็ต่อเมื่อมีรายได้ต่อเดือนไม่น้อยกว่า
เออ
50,000 บาทเล่นได้ไม่เกิน 10% ของรายได้ที่มีอยู่
อันนี้กลไกมันจะทำออกมายังไงคะมันต้อง
อ๋อทำได้ฮะก็ปกติเวลาเข้าไปมันก็ต้อง
ค่ะ
มีบัตรประชาชนอยู่แล้วแล้วก็สามารถเช็ค statement ได้แล้วก็เช็คเงินเดือนได้นะครับถ้าเป็นชาวบ้านเนี่ยเข้าไม่ได้ครับ
เออ อ๋อ
เข้าไม่ได้เลย
ยกตัวอย่างหน่อยโมเดลนี้ที่ไหนเขาทำกันมาแล้วบ้างคะ
ที่สิงคโปร์ฮะที่สิงคโปร์ฮะ สิงคโปร์ฮะมารีนาเบย์แซนเนี่ยฮะ
อ๋อ เออ
คนไทยในประเทศแทบเข้าไม่ได้เลย
อืม ก็คือให้ต่างชาติเล่นเท่านั้นนะการพนันคาสิโนที่นี่
ใช่ใช่ใช่แต่อันนี้เป็นแบบการเล่นคาสิโนแบบฐานะไม่ค่อยสูงมากเป็นฐานะแบบปกติทั่วไปเล่นไม่สูงยอดไม่สูง
อืม อืม
เราก็จะมีรายรับไม่เยอะมากนะครับเพราะเงินหมุนเวียนน่าจะอยู่ราวๆสักปีหนึ่ง
อืม ค่ะ
1.5 ล้านล้านแล้วก็มีกำภาษีเข้ามาในรัฐประมาณ300,000
อืม
ล้านซึ่งเราเอามาทำนโยบายศพละ500,000ครับผม
อืม
ต่อการเสียชีวิตของคนไทยหนึ่งคน
อ๋อหมายถึงว่าทุกคนได้หมดเลยเหรอคะ
ได้หมดครับแต่ห้ามฆ่ากันตายนะฮะ
อันนี้ก็ต้องไปสอบสวนกันทีนี้เดี๋ยวนะคะคือหลักคิดของคุณเต้ที่ฟังมาคือหาเงินก่อนแล้วก็เอาเงินเนี้ยมาทำนโยบายคล้ายๆประชานิยมแหละ
คือ
แต่ว่าก็คือจะไม่ได้ไปเน้นใช้งบประมาณของรัฐ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ไม่ได้ไม่เพราะว่าเราไม่มีงบประมาณประจำที่จะมาทำได้ครับเราไม่มีนะฮะ
อ่า อ๋อ
แล้วอีก
อ้าว
ต่อมาครับ พี่ประชาชนคนไทยเนี่ยมีนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยจะประมาณ 12-15 ล้านคน แล้วก็ประชาชนจีนมีประมาณ
ค่ะ
1,300 ล้านคนแล้วก็มีประมาณ300 ล้านคนที่มีเงินเกินพันล้านบาท แล้วก็จะมีนักธุรกิจที่มาจากยุโรปแอฟริกาแอฟริกาใต้แอฟริกาตะวันตกตะวันออกพวกนี้เขาก็จะเราจะเปิดเขตเศรษฐกิจพิเศษคาสิโนที่หนึ่ง
อืม อืม เศรษฐกิจพิเศษคาสิโนที่ยังไงที่ไหน
นะฮะ ที่อาจจะที่ภูเก็ตฮะอาจจะที่ภูเก็ต
อ๋อ
สักจุดหนึ่งนะครับจากสักโรงแรมหนึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี้ยคือรัฐเป็นคนลงทุน
อืม อืม
100% แล้วก็ยกเว้นเกี่ยวกับเรื่องการตรวจสอบที่มาของเงิน
อืม
ยกเว้น
ยกเว้นเลยล่ะ
ยกเว้นเลยครับหมายความว่าคนที่จะมาเล่นได้เนี่ย คือเขาสามารถขนเงินสดมาเล่นในประเทศไทยได้เลย นั่ง private jet มา
เออ อันนี้แบบจะเป็นเงินเทาเงินอะไรก็มาได้หมดอะสิ
เข้ามาได้หมดครับทั้งเงินเทาเงินอะไรก็ได้มาจากต่างชาติอ่ะ 100% มาได้หมดนะครับ
เออ
แล้วก็เวลามาเล่นเนี่ยมีการจำกัดว่าคนที่จะเข้าได้ต้องมีเงินไม่น้อยกว่า100
อืม
ล้านถึงจะมาเล่นได้
เหรอโอ้โห
เรารับนักท่องเที่ยวแค่
ถามต่อเหมือนเดิมจริงๆแล้วคือแค่ถามคำถามเนี่ยเพื่ออยากจะดูว่าเออมันทำได้ที่ไหนมาแล้วอยากจะรู้
เราละ คือที่ญี่ปุ่นเขาก็ทำกันครับเขาเรียกว่าเป็นแบบปกติสมมติถ้าเขาไม่ได้เอาแบกเงินสดเข้ามาเนี่ยเขาจะใช้วิธีในการเป็น junket ในการ accredit กัน
เออ
accredit กัน accredit แต่ต้องจ่ายจริงนะต้องจ่ายจริงต้องมีคนการันตีนะครับ
ค่ะ อืม บ้านเรา
โดยส่วนใหญ่เนี่ยนักการเมืองไทยเนี่ยก็ไปเล่นที่บ่อนหลายหลายบ่อนก็มีวงเงินตั้งแต่50
ทำได้ไหม
ล้านจนถึง200 ล้าน300 ล้านนะนักการเมืองไทยที่โกงเยอะๆโกงเยอะๆนักการเมืองที่โกงเยอะๆ
เราถึงจะให้เข้าได้ใช่ไหม อืมอืมอืม ค่ะ
นะครับแต่เรานับนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างเดียวเท่านั้น
อืม
100%
อืมอืม
ประมาณ 40,000 ถึง 70,000 คนต่อปี
ค่ะค่ะอันนี้คือ
แล้วคูณ คนละ100 ล้านไปน่าจะเล่นเสียประมาณครึ่งหนึ่ง
รายได้น่าจะ
เล่นเสียประมาณครึ่งหนึ่ง
รายได้น่าจะยังไงจะน่าจะเท่าไหร่
ประมาณ 3.5 ล้านล้านต่อปี
อืมมันดูเยอะมากเลยเนาะ
เยอะมากครับแต่ไม่เยอะมากครับเพราะว่าคนจีนมีเกินพันล้านเนี่ย300 ล้านคน
300 ล้านคนเดี๋ยว
300 ล้านคน300 โอ้ยเขารวยมากเขารวยมาก
เออ เออคือใช่เออประชากรเขาเยอะอืมแล้วก็
เขารวยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้เงินต่างชาติมาเนี่ย 3.5 ล้านล้านต่อปีเนี่ย
อืม
คือเอาง่ายๆเนี่ยคนที่มาเล่นเนี่ยมันต้องรวยจัดถูกป่ะถึงจะมาเล่นได้ไม่งั้น
ใช่ใช่อืม
รวยไม่ได้เงินที่เราได้เนี่ยเราได้มาจากต่างชาติแล้วเราก็เอามาทำสวัสดิการ
อืม
คนจนไงครับเดือนละ 3,000 บาท20
อืม
ล้าน 5 แสนคน
อ๋ออันนี้คือคล้ายๆบัตรคนจนอะนะคะ
บัตรคนจนก็ใช้เงินประมาณ 734,000 ล้านบาทต่อปีด้วยกัน
อืมก็คือต่อยอดบัตรคนจนให้ได้เงินมากขึ้น
ให้ได้มากขึ้นแล้วก็คนจนเอาเงินไปใช้แล้วก็ return มาเป็นภาษีประมาณร่วมแสนล้านนะ
อืมหมายถึงว่าภาษีมูลค่าเพิ่มใช่ไหม
return มาเป็นภาษี ถูกภาษีมูลค่าเพิ่มรวมทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลด้วย
อ๋อเออนิติบุคคลด้วยเหรออันนี้มันคนจนไม่ใช่เหรอคนจน
เวลาเอาเงิน เวลาเงินมันหมุนเวียน
มันเป็นเงินให้คุณ
คนจนเขาไปเข้าเซเว่นเนี่ยก็ต้องจ่าย VAT ถูกป่ะ
ใช่
แล้วเซเว่นก็ต้องจ่ายภาษีบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลถูกไหม
อ๋อ โอเคอ๋อไปทางนั้น
return
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไอ้นโยบายนี้ก็คือคนจนใช้ได้ประมาณ 734,000 ล้านบาทต่อปีด้วยกัน
อืมอืม
ก็ไปหักจาก 3.5 ล้านล้านเนี่ยเรายังเหลือประมาณสัก 2.7 ล้านล้านบาทต่อปีนะครับ
อืม อืม
เราเอามาใช้หนี้สาธารณะปีละ 700,000 ล้าน ที่ลุงตู่สร้างขึ้น
อืม ค่ะ
สัก8 ปีสัก8 ปี
ค่ะอ่าฮะ
5.2 ล้านล้านก็ใช้ประมาณ8 ปีด้วยกันทำให้ดอกเบี้ยเราจ่ายต่อปีน้อยลงไง
ที่บอกว่าจ่ายปีนเท่าไหร่นาที300,000
300,000 กว่าล้าน
บาท สามแสนอืมอืมค่ะ
300,000 กว่าล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเขาตันผมก็เอาเงินดังกล่าวเนี่ยมาทำ
ก็ คุณเต้เดี๋ยวเรื่องบ่อนพนันเอ้ยเขาเรียกคาสิโนเนาะคาสิโนเนี่ยคือบ้านเราก็ anti กันมาตลอดนะมันจะสร้างความเข้าใจเข้าใจไง
อ๋อไม่ได้ anti ครับคนโดยส่วนใหญ่คนที่ anti นี่คือคนอยากเก็บส่วยจากบ่อนไงฮะ
อืม
มูลนิธินั้นมูลนิธินี้องค์การนั้นองค์กรนี้ตำรวจคนนั้นตำรวจคนนี้ที่ไม่อยากเข้าคือเขารับส่วยอยู่ไงฮะคือปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยรับส่วยเยอะมากทั้งพรรคการเมืองใหญ่นักการเมืองแต่ละเขตพื้นที่ที่เปิดบ่อนรับส่วยทุกคนครับ ตำรวจรับส่วยทุกคนครับ
อันนี้ไม่รู้นะว่าทุกคนหรือเปล่า
ผมรู้แค่ไปตรวจสอบในเงินในบัญชีว่ามีเกินกว่าเงินเดือนนี่ก็เจ๊งแล้วจะเป็นเงินส่วยทั้งหมดครับ
อืม
ถ้าจะเอาติดคุกก็คงติดหมดอ่ะ
เอาละค่ะทีนี้ เอาละค่ะทีนี้ก็คือเรื่องของการต่อต้านแอนตี้อะไรต่างๆเนี่ยคิดว่า
คงติดหมด
มันจะเป็นปัญหาในการที่จะทำให้นโยบายที่พูดวันเนี้ยมันล้มไปเลย
ไม่ได้ต่อต้านครับเพราะว่าเรา ไม่มันลบไม่ได้ครับในเมื่อสมมุติถ้าเราเป็นรัฐแล้วเราได้คะแนนจากพี่น้องประชาชนครอบครัวละ1คะแนนเบอร์กาเบอร์ 42เนี่ยเราสามารถทำได้
อืม อืม
100% แล้วการบังคับใช้กฎหมายของผมค่อนข้างเหี้ยม
ค่ะอืม
ตรงไปตรงมานะครับ ใครร่วมมือกับเราเราก็ให้มีเอี่ยวถ้าใครไม่ร่วมมือกับเราเราก็ยัดคดี
อันนี้ ค่ะอันนี้คือจะถามต่อเลยว่าเออในเมื่อพรรคไทยศรีวิไลย์เนี่ยเป็นพรรคเล็กเนาะ คือจะทำไงล่ะที่จะสามารถเอานโยบายเนี่ยไปใช้ได้จริงๆอ่ะจะมีกลยุทธ์ทางการเมืองยังไงที่จะได้ใช้นโยบายที่ว่ามาเนี่ย
คือเราไม่ใช่พรรคเล็กครับ ก็ประเด็นสำคัญคือมันอยู่ที่ว่าถ้าประชาชนเลือกเยอะมันก็กลายเป็นพรรคใหญ่ถูกไหมครับไอ้ที่อาจารย์กำลังวัดว่าเป็นพรรคเล็กพรรคใหญ่อาจารย์วัดที่การเงินมากกว่าถูกป่ะ
ค่ะ อื
ฐานะการเงินในการซื้อเสียงความสามารถในการซื้อเสียงความสามารถในการที่เอาเงินทุจริตมาซื้อเสียงได้มากน้อยแค่ไหนจึงเป็นการวัดว่าพรรคนี้พรรคใหญ่พรรคนี้พรรคกลางพรรคนี้พรรคเล็กนะครับ
ม อืม อืม อืม
อาจารย์ต้องเข้าใจว่าปัจจุบันพรรคการเมืองใหญ่เนี่ยโกงเลือกตั้งซื้อเสียงประชาชนเขตละประมาณ 80 ล้าน 100ล้าน
ค่ะ เอา ไม่เป็นไรเอาเป็นกลยุทธ์ของทางพรรคไทยศรีวิไลย์แล้วกันว่าคืออยากให้เอานโยบายที่ว่าเนี่ยหาเงินเข้าประเทศเนี่ยไปได้ใช้ได้จริงๆมันจะต้องมีกลยุทธ์ทางการเมืองด้วยใช่ไหมแต่ทำไงน่ะจะ
ก็กลยุทธ์ทางการเมืองก็ไม่มีอะไรฮะก็ให้แค่ประชาชนมาเลือกครับ แค่นั้นเองเราขอครอบครัวละ1คะแนน
อืม อืม
ประชาชนคนไทยมี22ล้านครอบครัวครอบครัวละ1คะแนนผมก็ได้22ล้านเสียงป่ะ
คือ ไม่ว่าพรรคไหน จะจัดตั้งรัฐบาลนี่คือพรรคไทยศรีวิไลย์ยินดีร่วมใช่ไหม
ก็ยินดีร่วมฮะถ้าแค่ไม่แก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา112แค่นั้นก็พอละ
อ๋อแค่มีเงื่อนไขเดียว
เงื่อนไขเดียวฮะเพราะว่านั้นเป็นเรื่องความมั่นคงไม่ได้
อืม อ๋อค่ะนะคะเอาละค่ะก็คิดว่าได้ฟังมาแล้วนี่ก็จริงๆถ้าทำได้นะคะว่าหาเงินเข้าประเทศอะคือมันก็ดีแหละเพราะว่าอย่างเราก็รู้อยู่ว่าตอนนี้ประเทศไทยเราก็มีหนี้อันนี้เป็นแฟกต์
ผมถามอาจารย์ถ้าอาจารย์ไม่ทำวิธีแบบผมอาจารย์จะหาเงินจากไหนมาเลี้ยงดูคนในประเทศ
นั่นน่ะสิ
อาจารย์ตอบผมมาหน่อย ถูกป่ะ
อันนี้ต้องให้พรรคเขาต่อกันพรรคต่างๆต่อกันดู
พรรคอื่นเขาตอบไม่ได้หรอกครับเพราะพรรคอื่นเขายังคิดหาเงินไม่เป็นเลยก๊อปปี้นโยบายพรรคไทยศรีวิไลย์เกือบหมดยกดุ้นเลยตอนนี้
เออค่ะนะแหมคุณเต้เวลาหมดพอดีเลยบ่าย 3แล้วนะคะก็คิดว่าวันนี้พอหอมปากหอมคอนะอย่างน้อยก็ได้พูดถึงวิธีการหาเงินเข้าประเทศแล้วน่าจะคุ้มค่ากับการมาออกรายการนะคะ
ครับผม ก็ คือเอาง่ายๆเนี่ยเดี๋ยวผมฝากอาจารย์นิดนึงฮะไม่ว่าจะเป็นบัตรทหารผ่านศึกเดือนละ 3,000 บาทนะครับเงินพดุงเกียรติทหารผ่านศึกอสมอพปลคนพิการ
ค่ะ ค่ะ
3,000 บาทเราให้เหมือนกันนะฮะเราเอาเงินจากตรงนี้มาให้ครับ
อ่าฮะ
ส่วนเรื่องการลงทุนเรื่องการขุดคลองไทยมันใช้เวลา5
ค่ะ
ปีเงินมันมาไม่ทัน
อืม
เงินมันมาไม่ทันส่วนการลงทุนอื่นๆเนี่ยมันมาไม่ทันต้องใช้เงินด้วยหาเงินด้วยวิธีแบบนี้วิธีแบบโจรๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ่ะค่ะ ค่ะก็ขอให้คุณเต้ขอให้พรรคไทยศรีวิไลย์โชคดีในการเลือกตั้งวันที่14นะคะ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ